สวัสดีจ้าทุกคนมาเจอกันกับป้าโบเอสโคล่านั่นเองนะจ๊ะใครเข้ามาเรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่องของป้าโบเอสโคล่าไปด้วยจ้ะวันนี้ป้ามาแบบหวานๆเลยเขาเป็น Honey Trap of Dongsheng อ่ะภาษาจีนป้าก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษป้าก็ไม่เก่งนะจ๊ะคือเอาง่ายๆว่าอ่ะ Honey Trap แหละโอเค วันนี้ป้ามีเงินอยู่ เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท เอาง่ายๆว่ามาเคลียร์เศษไปละกันเล่นไปแบบขำๆไม่ซีเรียสเออขอ bet อยู่ที่ประมาณ สัก ตาละอ่ะสิบ สิบห้าพอไม่ต้องเยอะ แล้วก็ไปที่ห้าสิบหมุนของป้าเหมือนเดิมจ้ะเออก็จะเคลียร์พอดีแปดร้อยตรงนี้ไปเลย โอเคเลยถือว่าชิลๆวันนี้ไปกันแบบ auto spin ห้าสิบหมุนกันไปเกมนี้นะจ๊ะป้าเคยเล่นไปแล้วนะเกมก็จะแบบมีความเนี่ยมีลูบู feature คือเหมือนกับ เกมเขาก็จะมีความสื่อว่าเขาจะเป็นผู้หญิงจะเลือกผู้ชายอย่างเงี้ยป่ะเออ Honey Trap เนี่ย ป้าก็ไม่เข้าใจภาษาจีนอะเนาะเออเอาง่ายๆว่าป้าก็คิดเอาเองละกันเพราะว่ามีผู้ชายหลายคน <laughs> ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะมีผู้ชายมาให้เราเลือก อ่ะวายเขาก็มีเกมจะไม่ได้มีการโยงไม่ได้มีการแตกต่อแต่ว่าโยงเส้นให้เราจับ ก็จะมีความโยงเส้นของเขาไปแอบเห็น scatter อยู่ไวๆ เออซึ่งเราเล่นตาละกี่บาททุกคนตาละสิบห้าบาท ก็จะมีความแบบเลขก็จะดูกรุงกริงดูไม่ไม่เยอะไม่น้อยเออแตกมาแต่ละตาก็เนี่ยจะได้ win กันแบบอ่าหลักหน่วยอะไรอย่างเงี้ยพอเราเล่นหลักสิบไง เนี่ยก็จะได้หลักสิบหลักหน่วยอะไรประมาณนี้ขำๆวันนี้บอกแล้วว่าลงทุนแปดร้อยไปเบาๆนะจ๊ะก็หมุนกันไปเนี่ยห้าสิบรอบแล้วนี่เขามี scatter มาให้เราแล้วก็เป็น Downshian Feature น้องกลางปีกหมดแล้วจ้าเออวายใหญ่มาเลยเอออันนี้ก็คือเป็นแบบได้แบบนิดนิดนึงนิดนึงหน่อยๆ เออมีแบบพอขำๆมาให้เราได้แบบ อ่ะมีอะไรยังไงบ้างเขาก็จะมีเป็นแบบ feature ของเขาแต่ละตัวเออสอง scatter มา คือสอง scatter เขาจะมี free spin ให้เราแบบนี้นะอ่ะเนี่ยมา Downshian feature ไปตุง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 อ่ะไม่มีใหญ่มาถ้าได้มาก็จะเป็นตัวใหญ่แบบเมื่อกี้ เออคือป้าก็เล่นหลายเกมก็จะมีความแบบงงงวยเล็กๆว่ามีอะไรยังไงบ้างแต่ก็ยังพอไหวอยู่ด้วยความที่ป้ามีสายตาอันเฉียบคมใช่หรือเปล่าหนึ่ง scatter appear มา สาม scatter ป้าบอกเลยว่าในห้าสิบหมุนนะจ๊ะทุกคน เห็นไหมว่าในห้าสิบหมุนจะต้องมี scatter มา scatter เขาก็จะมีให้เลือกนะจ๊ะว่าจะเลือกเป็น Downshian อ่ะหรือว่าจะเป็นลูบู หรือว่าจะเป็นตัวอ่ะลูบูแล้วกันเพราะลูบูได้สิบสอง spin ป้าก็เลือกผู้ชายที่จัดหนักจัดเต็มไปให้ป้าเต็มป้าก็ต้องเลือกคนนั้นแหละค่ะเหมือนกันที่เวลาป้าเป็นผู้ชายป้าก็เป็นผู้ชายให้เต็มเต็มเหมือนกันค่ะ อะไรกันครับเนี่ยเออมาอ๋อเขาก็จะมีการต่อสู้เกิดขึ้นนี่ part นี้ก็จะเป็น part ของการต่อสู้พอเราได้พอเราได้ scatter ไปแล้วเห็นไหมทุกคนเอาจริงๆเมื่อกี้เหลืออยู่แค่ประมาณแบบ ไม่กี่หมุนแล้วอะแต่ scatter ก็มาอย่างที่ป้าบอกว่าทฤษฎีห้าสิบของป้ายังใช้ได้เสมอจ้ะอ้าวผู้ชายเต็มไปหมด เนี่ยเห็นไหม มันมาอยู่มันมาอยู่โอ้โห ยังไงก่อน super mega win โอ้โหแดงเงินหลั่งไหล ไปค่ะขี่ม้าค่ะควบไปค่ะอย่าหยุดค่ะ มาค่ะโอ้โหปุ้งปังปุ้งปังยังไม่หยุดหมุนเลย อ่ะหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสามบาท ยังไม่หมดเลยเนี่ยนี่คือ spin ไปนิดเดียวเองเท่านั้น มาจ้า ยังเหลืออีกตั้งเจ็ดรอบไปค่ะลูบู ลูบู feature แหมพอ part รบเนี่ยออกศึกข้านึกแต่รบแต่รบใครรู้จักเพลงนี้นะจ๊ะอายุเท่าป้าแน่นอนจ้ะ <laughs> ละครอะไรวะสายโลหิตเออ ใช่แหละ ใช่ไหมถ้าถ้าใช่เม้นมาบอกป้านะเริ่มไม่ต้องมาเม้นกันเรื่องเกมแล้วนะมาเม้นกันเรื่องเพลงป้าเนี่ยแหละ อ่ะเหลืออีกห้า spin มาจากลูบู ลูบูออกศึกแล้วจ้ะ ไปค่ะ ต้องฟาดฟันเงินมาให้ได้นะจ๊ะ fortune มาแล้วยังไง ยังไงก่อนอุ้ยแต่ว่าท่วมท้นอยู่นะป้าบอกเลยว่าอือหือไปได้ดีเรียกว่าไปได้ดี ไปได้ดีอยู่ป้าลงทุนไปแปดร้อยเมื่อกี้พันสองก็คือท่วมท้นไหมเล่า เออโวยวายเลย mega win อีกสี่ร้อย เห็นตัวเลขแล้วก็สบายใจ มา last free spin ของป้า ถึงจะเงียบป้าก็ไม่เป็นไรแล้วไปไงเออ มาถึงขั้นร้องเลยทีเดียว และ total win ของป้านั้น โอ้มันปลื้มปิ่ม สองพันสามร้อยห้าสิบสอง บาทเก็บ ได้เงินก็ต้องเก็บค่ะทำดีค่ะลูบูสมควรแล้วที่ควบมาให้ป้านั้นเองนะจ๊ะ scatter เอายังมี scatter อีกสองเห็นไหมดาวเชนอ๋อจะมีดงชน feature ตัวนี้เหมือนเป็นท่านอ๋องเนี่ยเหรออ่ะให้ฉันคูณสี่มาจ้ะ ยังไงก่อนก็จะได้เออ มีเป็น big win มา เห็นไหมว่านักรบเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยไปรบก็ได้เงินเยอะเออเมาส์มอยไปสุด ซึ่งบอกเลยนะจ๊ะว่ามาสรุปเกมกันเลยดีกว่าจ้ะว่าเกมนี้นะจ๊ะกำไรของป้านั้นสรุปสลตะรวมมาแล้วกว่า สองพัน บาทประมือ ป้าปรบมือเองก็คือดีงามมากนะจ๊ะใครที่บอกว่าอยากจะลองวิธีป้าเอาไปใช้ก็ลองกันได้นะจ๊ะเกมนี้ก็คือไม่ได้แย่เลยแตกมาทีก็คือแตกหนักยังไงนะจ๊ะสำคัญที่สุดอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่องของป้าโบเอสโคล่าไว้ด้วยจ้ะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ